Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates à la lanterne. Ah, ça ira, ça ira, ça ira. Les aristocrates, on les pendra.
สวัสดีครับ ตามพ่อมาจะเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพระนางมารีอองตัวเน็ตหญิงสาวที่ตอนนี้กลายเป็นตำนานแล้วนะครับ กับการสวมชุดแดงมาในสภาพที่ถูกประหารด้วยกิโยติน แล้วก็มาร้องเพลงเปิดซีนใหญ่ของการแข่งขันโอลิมปิกในปีนี้นะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือพระนางมารีอองตัวเน็ตนั้นเป็นใคร พระนางมารีอองตัวเน็ตพระนามเดิมนะครับนั่นคืออาร์ชดัชเชสมารีอาอันโทนีอาโยเซฟาโยฮันนาครับ ชื่อเรียกว่ายาวมากเลยนะ เป็นเจ้าหญิงจากออสเตรียครับที่เข้ามาอภิเษกสมรสหรือมาแต่งงานกันเนี่ยแหละนะครับกับพระเจ้าหลุยที่ 16 แห่งประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งทำให้พระนางขึ้นครองราชย์เป็นพระราชินีแห่งประเทศฝรั่งเศสครับ ซึ่งการแต่งงานในครั้งนี้นะครับเรียกว่าเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่เลยนะก็เหมือนเป็นเกมการเมืองในสมัยนั้นนะครับที่เวลาสองประเทศที่เขาจะมาจับมือเป็นพันธมิตรกัน ก็มักจะส่งบุคคลสำคัญนะครับมาแต่งงานเกี่ยวดองเข้าด้วยกันนะครับแต่การแต่งงานครั้งนี้ครับแทนที่จะเกิดความปรองดอง เกิดความเจริญรุ่งเรือง กลับพาความขัดแย้งทางด้านของวัฒนธรรม แล้วก็ภาษาครั้งใหญ่มาให้กับประเทศนี้นะครับเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์รวมถึงชะตากรรมของพระนางมารีอองตัวเน็ตราชินีแห่งฝรั่งเศสเป็นอย่างมากเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงก่อนการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ถูกนำมาใช้เป็นข้อกล่าวหาสำคัญที่จะโจมตีพระนางครับจน เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยที่ทำให้พระนางเองถูกนำไปกักขังแล้วก็ประหารตัดคอด้วยกิโยติน โดยในช่วงทศวรรษที่ 1780 ครับได้มีการนำสร้อยคอเพชรที่สวยงาม และก็มีค่ามากเส้นหนึ่งนะครับ โดยช่างทำเครื่องประดับชาวฝรั่งเศสสร้อยคอนี้ครับถูกนำมาเสนอขายให้กับพระราชินีมารีอองตัวเนตในขณะนั้นนะครับ แต่ว่าพระนางเนี่ยปฏิเสธนะจริงๆ ตอนแรกไม่ได้ซื้อนะครับ โดยมีหญิงสาวคนหนึ่งครับชื่อว่ามาดามเดลามอตครับซึ่งหลงไหลมากในชีวิตที่หรูหราฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยครับวางแผนที่จะหลอกลวงให้พระคาร์ดินัลเดอโรอองครับให้เชื่อว่าพระราชินีเนี่ยต้องการที่จะซื้อสร้อยคอเส้นนี้นะครับโดยแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของพระราชินี และก็โน้มน้าวครับให้พระคาร์ดินัลเนี่ยซื้อสร้อยคอให้พระราชินี เมื่อเรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดโปงออกมานะครับว่าจริงๆแล้วพระราชินีเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้สั่งซื้อสร้อยคอเส้นนี้เลยนะฮะอยู่ดีๆเขาซื้อมาแล้วก็เอามาให้ แต่ถึงตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าข่าวเสียหายออกไปมากมายเกินที่จะกู้กลับมาได้แล้วนะครับ หลายคนก็เชื่อว่าคดีสร้อยพระศอเนี่ยนะเป็นเพียงการใส่ร้ายป้ายสีพระนางนะครับเพื่อให้เกิดความไม่ชอบธรรมในการที่จะเป็นข้ออ้างอีกข้อหนึ่งนะครับในการที่จะโค่นล้มระบอบกษัตริย์ในขณะนั้นเอง แล้วมาถึงประโยคสำคัญนะครับที่เรียกว่าถูกนำไปใช้ในหลายสถานการณ์มากนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นประโยคตำนานที่ทำให้จำพระนางมารีอองโตเนตได้เลยนั่นก็คือประโยคที่ว่า Let them eat cake โดยประโยคนี้นะครับถูกเอามาเชื่อมโยงนะฮะรวมถึงแทบจะเป็นตัวแทนของพระนางมารีอองตัวเนตเลยนะครับกับประโยคที่ว่าถ้าเขาไม่มีเงินซื้อขนมปังก็ให้เขาไปกินเค้กสิ ประโยคนี้มันคืออะไร มันหมายความถึงว่าถ้าเกิดคนนั้นเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปซื้อขนมปังก็เขาให้เขาไปกินเค้กแทนสิ อันนี้เนี่ยมันฟังแล้วทำให้แบบประชาชนโกรธเคืองมากนะครับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เป็นพระราชินีเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจเลยถึงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่เงินที่จะซื้อขนมปังก็ยังไม่มีอ่ะแต่ไล่ให้ไปกินเค้กเขาไม่ได้มีของกินมีเค้กที่เป็นแบบอาหารหรูหราในสมัยนั้นให้ได้กินแบบพระนางสิทำให้ประชาชนนะฮะเรียกว่าโกรธเกลียดกับการที่มีประโยคนี้ออกมามากๆนะครับซึ่งโดยแท้จริงแล้วนะครับก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนเลยนะครับว่าประโยคนี้เนี่ยพระนางมารีอองโตเนตเป็นผู้กล่าวรวมถึงนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับก็เชื่อว่าประโยคนี้เป็นเพียงแค่การสร้างขึ้นมาเพื่อโจมตีพระนางครับรวมถึงราชวงศ์ฝรั่งเศสในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศสเท่านั้นโดยที่มาที่แท้จริงนะครับของประโยคนี้นะมาจากชองชักรุสโชนะครับซึ่งกล่าวถึงประโยคที่คล้ายคลึงกันนี้นะครับในหนังสือที่มีชื่อว่าคำสารภาพหรือว่า Confession ของเขาโดยได้เล่าถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ไม่มีความสนใจในความยากลำบากของประชาชน และก็แนะนำนะครับให้เขาไปกินขนมปังบริยอชแทน อันนี้นี่มันเรียกว่าแทบจะ เหมือนกันเลยนะเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็นำมาถึงบทสำคัญนะครับนั่นคือการประหารด้วยกิโยตินซึ่งการประหารด้วยกิโยตินนี้นะครับอยู่ในช่วงของการปฏิวัติฝรั่งเศสครับเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลยนะที่เกิดขึ้นในช่วงของปีคริสตศักราช 1789 ถึงปีคริสตศักราช 1799 ครับส่งผลทุกอย่างกับประเทศฝรั่งเศสเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองสังคมความคิดของมนุษย์ทั่วโลกอย่างกว้างขวางนะครับซึ่งการปฏิวัติในครั้งนี้นะครับได้เป็นการโค่นล้มระบอบกษัตริย์อันเป็นที่ยิ่งใหญ่และก็ยั่งยืนของประเทศฝรั่งเศสและนำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐฝรั่งเศสโดยคนแรกนะครับที่ถูกประหารด้วยเครื่องกิโยตินนะครับนั่นคือพระเจ้าหลุยที่ 16 พระสวามีของพระนางมารีอองโตเนตนั่นเองนะครับก็ถูกประหารกันในวันที่ 21 มกราคม คศ 1793 ครับเหตุการณ์นี้นะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการปฏิวัติฝรั่งเศสหลังจากนั้นนะครับในวันที่ 27 มีนาคมครับมักซิมิเลียง โรเบสปีแยร์นะครับได้เรียกร้องกับคณะปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกนะครับว่าเฮ้ย จัดการกษัตริย์ไปแล้วก็ต้องจัดการราชินีด้วยสิอย่าให้เหลือพระองค์ไว้อีกนะครับโดยในระหว่างการไต่สวนนะครับมีข้อมูลหลายแห่งได้บันทึกไว้มากมายเลยนะครับแต่ส่วนมากหลักๆเนี่ยจะเป็นข้อหาเรื่องของกบฏเอ่ยนะครับความฟุ่มเฟือยเอ่ยซึ่งแน่นอนว่าพระนางนะครับให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยพระนางมารีอองโตเนตครับถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินในวันที่ 16 ตุลาคม คริสตศักราช 1793 นะครับที่กรุงปารีส การประหารชีวิตของพระนางด้วยกิโยตินนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดของระบอบกษัตริย์ รวมถึงการเริ่มต้นยุคใหม่ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในปัจจุบันนะครับตอนนี้ภาพลักษณ์ของพระนางมารีอองตัวเน็ตนะครับก็ถูกบอกเล่าแล้วก็นำเสนอไปในสื่อต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ เรื่องของแฟชั่น เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรางดงาม ฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็เป็นแฟชั่นไอคอนที่ทรงอิทธิพลอย่างมากนะครับรวมถึงอย่างที่บอกไปนะครับว่าสไตล์การแต่งตัวของพระนางเนี่ยก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบรวมถึงผู้คนทั่วโลกในปัจจุบันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเรียกว่าไม่เคยตายไปจากวงการแฟชั่น และก็ไม่เคยตายไปจากประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับยิ่งหลังจากที่มีซีนพิธีเปิดของการแข่งขันโอลิมปิกแล้วเนี่ยตอนนี้หลายคนก็เริ่มมาสงสัยกันนะฮะรวมถึงมาตั้งเหตุผลกันนะครับว่าแท้จริงแล้วพระนางได้เลวร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหากันหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่การถูกใส่ร้ายจากคนที่หวังผลทางการเมืองกันแน่ นี่คือตามพ่อมาจะเล่าให้ฟังนะครับ อยากให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันไว้ด้วยนะครับ